สิ่งต่างๆครับฝึกได้สร้างได้พัฒนาได้การที่เราไป ฝึกสร้างและพัฒนาอยู่2กลุ่มแล้วกันนะครับกลุ่มแรกก็คือการที่เรา รู้สึกว่านี่คือชีวิตเราเองเลยนะ นี่คือครอบครัวของเราเองเลยนะนี่คือพวกเรากันเองเลยนะนี่คือหน่วยงานของเรา นี่คือประเทศไทยของเราโอ้โหลองไป ฝึกสร้างและพัฒนาความรู้สึกนี้เกิดขึ้นจะมีผลครับการที่เราค้นพบครับวิธีการที่ทำให้ชีวิตของเราครอบครัวหน่วยงานสังคมประเทศไทยของเราเนี่ยไปถึงจุดที่ มีความสุขสมหวังสำเร็จ มั่งคั่งยั่งยืนจะดีไหมครับซึ่งผมเองผมยอมรับแล้วกันนะครับตรงๆว่าค้นพบวิธีแล้วเขียนเป็นหนังสือ แต่มันก็อาจจะ ไม่เป็นที่น่าสนใจผมก็เลยดึงสิ่งที่เป็นทีเด็ดในหนังสือนั้น มาบอกเล่าให้ญาตินะครับ เรามาเริ่มต้นที่ทีเด็ดที่1ทีเด็ดที่1ก็คือการที่เราครับ แค่ไปเปิดใจ โดยที่การเปิดใจนี้เพิ่มยิ่งขึ้นการเปิดใจง่ายๆครับก็คือการที่เรามานึก เรามาสร้างความรู้สึกที่ว่านั้นขึ้นมาจริงๆเรามาค้นพบวิธีการจริงๆ นะครับ แค่มานึกว่าเราจะสุขสมหวังสำเร็จมั่งคั่งยั่งยืนได้ยังไง การที่เราไปเปิดใจง่ายๆก็คือ แค่รู้สึกว่าสิ่งดีๆจะดีขึ้นนะครับจากนั้นเนี่ย เราบอกว่าเราจะไปค้นพบและทำให้ดียิ่งขึ้น จุดที่ง่ายที่สุดนะครับที่จะเสริมการเปิดใจอยากให้ไปลองนะครับ เสริมการที่สิ่งต่างจะดีขึ้นก็คือการที่เราไปฝึกไปพัฒนาการนอนหลับของเราเนี่ยให้ดี จากนั้นครับพัฒนาการตื่นนอนให้ดี ยังไงก็ได้ครับอย่างตัวผมนะครับผมจะ ตื่นนอนเนี่ยสมมติว่าผมอยากเข้าห้องน้ำผมก็จะไปเข้าห้องน้ำแต่ผมจะมานอนต่อแล้วก็มานวดตัวนะครับค่อยๆให้ความรู้สึกเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ เติมความรักรู้สึกดี กับตัวเองเข้าไปพร้อมกับ คือชักนำตัวเองแหละให้รู้สึกว่าชีวิตนี้จะดีขึ้นสิ่งต่างๆสังคมบ้านเมืองจะดีขึ้นในทุกๆวัน พร้อมกับแทรกครับการที่เรารักรู้สึกดีและดีกับสิ่งต่างๆในชีวิตของเราโดยเฉพาะตัวเลือกตรงหน้า เห็นตนเองในกระจกก็รักรู้สึกดีแล้วบอกว่าเราจะทำดีกับตัวเรานะ เห็นที่ทำงานครับ ก็ไม่ใช่แค่เห็นที่ทำงานเฉยๆแต่เราเกิดความรู้สึกรักที่ทำงานรู้สึกว่า คือขอบคุณที่ทำงานของเรานะครับก็ลองไปออกแบบการขอบคุณ ด้วยตนเองนะครับผมก็ขอบคุณนะครับรู้สึก นะครับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นคำบรรยายด้วยซ้ำไปแต่มันเป็นความรู้สึก ที่ได้เห็นตึกที่ทำงาน นะครับรู้สึกดีกับสิ่งต่างในชีวิตเปรียบเทียบครับ การที่เราตื่นมาแบบงงๆแบบทั่วๆไป เปรียบเทียบกับการที่เรา ใส่ใจคือผมไม่บอกว่าอยู่ดีๆมันจะรักรู้สึกดีกับตัวเราเองและสิ่งต่างได้ แต่มันฝึกสร้างและพัฒนาได้การที่เราใส่ใจจ่ายเวลาให้กับมันนิดนึงนะครับในการนวดตนเองนะครับในการใส่ใจตนเองทุกท่านครับถึงตรงนี้ครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลข1นะครับผมมีทีเด็ด จะมาบอกเล่าเราฟังเนี่ยผ่านวิดีโออย่างน้อยที่สุดนะครับอยากให้ไปดูถึงทีเด็ดที่12ผมเชื่อมั่นครับว่าต่อไปเนี่ยนึกภาพครับที่ เคยสำหรับท่านนะครับที่เคยเห็นดูข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่เราบอกว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจของบ้านเมืองเราเนี่ยซบเซานะครับคนที่เล่นหุ้นนะครับ ดูว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ย ไปอยู่ ลำดับที่เท่าไหร่นะครับของตลาดหุ้นที่น่าลงทุนในโลกใบนี้ นะครับ พูดถึงความซบเซาด้านต่างๆที่พวกเราพูดถึงกันนะครับพูดถึงการที่ มีคนนะครับมาบอกว่า คนนั้นไม่ดีคนนั้นไม่ดีฉันนี่แหละที่ดีดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับ ก็เราจะมีวิธีที่ดีกว่านั้นไหม นะครับในการที่ทำให้ เศรษฐกิจไทยเนี่ย ยกระดับพัฒนานะครับนึกภาพที่ตลาดหุ้นเนี่ย มีหุ้นที่น่าซื้อในโลกน่าลงทุนเนี่ยในโลกเขาบอกว่าเป็น7นางงามหรือ7นางฟ้านะครับ Angel นะครับ ก็ ถ้าสมมุตินะครับตลาดหุ้นเนี่ยคือการระดมทุนสมมุติว่าผมตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ผมก็จะมีชื่อให้คนเนี่ยที่สนใจมาลงทุนกับผม มันคือการระดมทุนพอเรามีทุนแล้วเนี่ยจะมีโอกาสในการไปพัฒนาต่อ ตอนนี้ครับ สิ่งที่ แตกต่างนะครับสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับโลกใบนี้ก็คือการยกระดับก้าวล้ำของวิทยาการ การที่ญาตินะครับ ผมมองเห็นความเป็นไปได้นะครับ ว่าการที่ญาติทั่วไทยเนี่ยบอกต่อวิดีโอนี้อยากให้เห็นภาพเป็น2ภาพนะครับก็คือภาพที่ เอาภาพนี้ก่อนนะครับเราค่อยจะเล่า2ภาพให้ฟัง ภาพที่ญาตินะครับ กรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ไปบ่อยๆ หรือบอกบ้างนะครับอย่างเช่นบอกเดือนละครั้งก็ได้นะครับจนติดเป็นนิสัย เพื่อที่จะ ถามญาติทั่วไทยว่า เราจะไปเดินไปหา ไอ้อย่างอีลอน มัสก์หรือเจ้าของ Amazon หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่เขาแบบ มีการก้าวล้ำทางวิทยาการอย่างมาก เราจะ เล่นหุ้นผมไม่ได้ห้ามนะครับเล่นหุ้นนะครับในการที่จะไปเล่นหุ้นที่ก้าวล้ำทางวิทยาการอย่างมากเนี่ยก็คือพูดง่ายๆเรามอบโอกาสให้กับเขา นะครับไม่ผิดนะครับการที่เราไปขอความกรุณาจากคนเหล่านั้น นะครับมาทำให้บ้านเมืองไทยเจริญขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่งไม่ผิดครับทำไปเลยแต่มันมีอีกช่องทางหนึ่งครับ ก็คือการที่เราไปเข้าถึงคุณค่าในตัวเราเอง เข้าถึงสิ่งดีๆในชีวิต ของเราเอง แล้วนำมาร่วมสร้างสรรค์ เกิดการพัฒนาแบบ ยกระดับก้าวกระโดด ในแบบดีๆที่เป็นพวกเรากันเอง ที่เป็นในแบบฉบับของไทยของเราเนี่ย นะครับ จะดีไหมนะครับ เปรียบเทียบครับ เราไปขอเขา เราไปมอบโอกาสให้เขา มอบเงินให้เขา ไปซื้อหุ้นของเขานะครับ ก็ได้ผมไม่ได้ว่านะครับ ขอและมอบโอกาสให้เขา หรือ2ครับ เราจะไปเข้าถึงคุณค่า คุณงามความดีและสิ่งดีๆ ในแบบที่เป็นไทย ด้วยกัน ซึ่งวิธีการที่ง่ายที่สุด ผมก็พูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับ ว่าลองบอกต่อวิดีโอนี้ ไม่ต้องเชื่อผมครับ แค่ใจเย็นๆ ฟังวิดีโอนี้ซ้ำ แล้วไปลองดูว่าทีเด็ดต่างๆเนี่ย มันจะส่งผล ให้ชีวิตท่านและคนที่ลองเนี่ย ดีขึ้นหรือไม่นะครับ นี่แค่ทีเด็ด1ทีเด็ดเดียวนะครับ ทีเด็ด1คืออะไรครับ การที่เราแค่เปิดใจครับ แค่เปิดใจ แล้วจุดที่ง่ายที่สุดของการเปิดใจก็คือ การที่เรานอนให้ดี ตื่นนอนให้ดี รักรู้สึกดี แทรกการรักรู้สึกดี กับตัวเราเองกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเราเอง แล้วเราจะรู้และไปต่อได้เองหลังจากนี้ นะครับ ทุกวิดีโอแปลว่าอะไรครับ ใจเย็นๆครับ สบายๆครับ เราลองนึกภาพให้ชัดเจนว่าเราจะไป พึ่งก็ได้ คือผมเคยเห็นยุคนึงสมัยผมเป็นเด็กนะครับ เราต้องไป มีคนเก่งของเราเนี่ย เดินทางไปเจรจา หาทุนหาวิทยาการเนี่ย มาลงทุนในประเทศไทยนะครับ ซึ่งนั่นก็ไม่ผิดนะครับ แต่ผมบอกว่าถึงเวลาหรือยังครับ ที่เราจะมีสตาร์ทอัพของเราเอง ด้วยตัวคนไทยไปค้นพบด้วยตนเอง ซึ่งสิ่งที่จะเจาะไปสตาร์ทอัพ คือมันไม่ใช่แค่วิทยาการหรอก มันคือความสุขในชีวิต มันคือความสำเร็จสมหวังมั่งคั่งยั่งยืน ซึ่งเราสามารถคนเดียวมันทำได้ไม่เท่าไหร่หรอก แต่การที่เรามาร่วมกันเนี่ย มันจะทำได้ดียิ่งขึ้น ญาติชาวไทยที่รักทุกท่านครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลือกทางใดทางหนึ่ง แต่ผมขอความกรุณาว่า ได้โปรดนะครับ เปิดโอกาส ให้ญาติทั่วไทยเนี่ยได้ลองฟังวิดีโอนี้ แล้วลองเลือกต่อด้วยตัวท่านเองนะครับ ด้วยตัวญาติเองนะครับว่า ชีวิตของเรากันเองครับ เมืองไทยหน่วยงานสังคมครอบครัว ของพวกเรากันเองเนี่ยอยู่ในมือท่านแล้วนะครับ ก็ หวังว่าท่านจะให้โอกาสขอบพระคุณจริงนะครับ สวัสดีครับ